ดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Minny แฮปปี้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ Minny มีรถมาเอาใจสาวๆตัวเล็กนะคะ ที่บอกเลยว่าชอบในส่วนของรถทรงสปอร์ตแล้วก็ขับจอดได้ง่าย บอกเลยว่าคันนี้สุดพิเศษมากๆแล้วช่วงล่างของเขาดีมากสำหรับคนที่เล่นรถรุ่นนี้อยู่แล้ว จะบอกเลยว่าช่วงล่างของเขาหนึบจริงๆเกาะถนนมากมากด้วย จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยกับเจ้า Mazda 2นะคะ 1.5 XD High Sport นะคะ ปีนี้ 2017 คือรูปทรงเขายังสวยๆ แบบนี้เลย ด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับสีดำนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบสีโทนสว่างเงี้ย สีดำคันนี้เหมาะมากๆ ดูแลรักษาง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันเลย ล้อแม็กตัวนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานสีเข้ากับตัวรถมากๆเลย ดู ไฟด้านข้างเรามีให้พร้อมแล้วนะคะ คิ้วกันสาดมีให้ครบแล้ว ครีบฉลามมีให้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลย โครงสร้างของเขาแน่นอนว่าร้านเรารับประกันนะคะ ไม่มีจมน้ำมีไฟไหม้ไม่มีชนหนักนะคะ ยังเรียงตัวสวยเม็ดอาร์คอย่างนี้นะคะ คือสวยงามมากคันนี้บอกเลยว่าเหลือคันเดียวแล้วนะมาด้า ยังไงมาดูด้าน ท้ายกันบ้างดีกว่าด้านหลังตรงนี้นะคะ ยังสวยงามแน่นอน บอกเลยว่าสวยงามแน่นอน เดี๋ยวมาดูฝั่งห้องเก็บของกันบ้างนะคะ สปอยเลอร์หลังเรามีให้ครบแล้วนะคะ ที่สำคัญเซ็นเซอร์หลังกล้องถอยหลังมีครบเลยคันนี้ ถ้าใครนะคะ แบบว่าขนของเยอะ บอกเลยว่าคันนี้ขนง่ายนะคะ ถึงจะเป็นคันเล็กแต่ขนได้เยอะแน่นอน เราสามารถนะคะ พับเบาะลงไปได้ด้วยนี่ 60-40 พับได้เลยนะคะ ในส่วนของนี่ ยังใหม่กริบนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลย คือดีมากคันนี้ เดี๋ยวยังไงเราไปต่อฝั่งห้องคนขับกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้ของเขาหน้าตาของเขาจะเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ เรามาอยู่ในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction ให้แบบนี้ครบๆเลย สามารถเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ตรงนี้เลย คุณไม่ต้องแบบเอื้อมมือเลย คือมันสะดวกสบายมากๆนะคะ พวงมาลัยเขายังใหม่มากๆ ใหม่กริบแบบนี้เลย หน้าจอของเขามีครบให้แล้วนะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้ touch screen ได้นะ แต่ว่า Minny ส่วนตัวชอบแบบนี้มากกว่าค่ะเวลาเอื้อมเงี้ย มันจะสะดวกสบายมากกว่า แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้แล้วนะคะ สามารถปรับได้เลย เกียร์ออโต้แล้วก็มีบวกลบให้ด้วยนะ คันนี้คือตอบโจทย์มาก แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเวลาเข้าโค้งไม่มีหลุดโค้งแน่นอน คุณขับเร็วอ่ะขับ100 120เนี่ย เวลาเข้าโค้งไม่มีหลุดโค้งแน่นอน แล้วก็ถอยจอดสะดวกสบายมากๆคันนี้สำหรับคนตัวเล็กแบบนี้นะคะ ต้องชอบมากแน่ๆเดี๋ยวยังไงนะคะ ลองซูมไปดูด้านหลังค่ะ นี่ข้างหลังนะคะ นั่งสบายนะคะ คนตัวสูงก็นั่งได้นะ มันเป็นคันเล็กก็จริงแต่ว่าคนตัวสูงเอาหัวไม่ติดแน่นอน เดี๋ยวยังไงเราไปต่อห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษกันเลยไปกันเลยค่ะ ไปอยู่ในฝั่งของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขับแรงขับสนุกแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์เขายังใหม่ ๆ แบบนี้เลย ดูโครงสร้างนะคะ ยังสวยๆแบบนี้มอกมีครบนะคะ แผ่นกันความร้อนไม่มีขาดไม่มีอะไรแน่นอน เพราะแต่ว่าเรายังไม่ทำความสะอาดนะ แต่รับรองว่าไม่มีขาดแน่นอน ในส่วนของน็อตนี่ไม่มีถูกแงะไม่มีถูกแกะไม่มีถูกไขนะคะ เรารับประกันแน่นอนคานหน้าของเขายังใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยค่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ สนใจจริงๆนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 417,000 บาท เราไม่ขาย เอาไปเลยค่ะ 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วเรายังฟรีประกันนะคะ เครื่องเกียร์ warranty ยาวๆไปอีก 2 ปี จุใจไม่พอ เอาไปเลยฟรีประกันชั้นหนึ่งนะคะ และขับฟรีไปเลย 120 วัน ถ้าใครสนใจรีบแคปหน้าจอนี้แล้วทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไลน์แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ วันนี้นะคะ Minny กับเจ้า Mazda 2 Sky Active คันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ